เพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับ ขณะเราขับรถอยู่นะครับ ถ้าเผลอไปกดปุ่มเบรคมือขณะรถวิ่งนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นครับ อันตรายหรือเปล่า วันนี้ผมมีคำแนะนำมาฝากเพื่อนๆครับ สวัสดีครับทุกคน เจอกันเช่นเดิมครับ ผมเอ็ม ฮอนด้า กับช่องสุขเล็กๆของ ซี บี และสาระน่ารู้ในรถยนต์นะครับ ก่อนไปรับชมคลิป อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดสาระในรถยนต์ในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับรถในรุ่นปัจจุบันนะครับ โดยปกติส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นเบรคมือไฟฟ้าหมดแล้วนะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกให้เราในการใช้งานง่ายขึ้นครับ แค่เพียงสัมผัสโยกขึ้นนิดเดียว ระบบเบรคมือไฟฟ้าก็จะทำงานครับ รวมถึงวิธีปลดล็อกก็แค่กดลงไปนิดเดียว ก็ใช้งานปลดล็อกได้เลยครับ แต่ผมมีข้อควรระวังและแนะนำเพื่อนๆนะครับ ในการใช้เบรคมือนะครับ อันดับแรกนะครับ ไม่ควรกดเบรคมือเล่นขณะใช้งานหรือรถวิ่งอยู่นะครับ อันตรายนะครับ ถึงแม้มันจะมีระบบ safety อยู่ก็ตามนะครับ ไม่ควรกดเล่นนะครับผม สองนะครับ ถ้าเราจอดรถบริเวณทางลาดชันหรือทางเอียงนะครับ อันนี้เรานอกเหนือจากใส่เกียร์ P แล้วก็ควรจะต้องดึงเบรกมือช่วยด้วยนะครับ เพราะว่ากลไกเกียร์ P นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ มันจะมีตัวล็อกเฟืองคลิกลงไปตัวนิดเดียวเองครับ รับน้ำหนักรถตั้ง หนึ่งพัน กว่ากิโล ฉะนั้นทำบ่อยๆ โดยไม่ดึงเบรกมือช่วยเนี่ย ระบบแล้วก็กลไกในฟันเฟืองเบรกมือเสียหายได้นะครับ ในอนาคตนะครับสามนะครับก็คือนะครับ ถ้าเราจอดรถไม่ได้ใช้งานแล้วกรณีจอดนานๆนะครับ เหมือนจอดที่บ้านนะครับ ค้างคืนถึงเช้า ไม่ควรจะดึงเบรกมือนะครับ ผมใส่เกียร์ P ก็พอแล้วครับ อ่านะครับทำไมถึงไม่ควรดึงเบรกมือนะครับ เพราะว่าเคยเจอไหมครับ เวลาเช้ามาครับปลดเบรกมือลงแล้วครับ แต่เบรกมือค้างครับ <laughs> ไม่ยอมปลดครับ บางท่านต้องกระชากรถนะครับ ต้องแตะคันเร่งแรงๆนะครับ กว่าเบรกมือมันจะปลดให้นะครับ จอดนานๆ ไม่ต้องดึงเบรกมือครับ เข้าเกียร์ P ก็พอแล้วในพื้นที่ราบเรียบนะครับผมอ่ะนะครับ วันนี้หลายๆคนสงสัยนะครับ ว่าขณะใช้งานอยู่นะครับ แล้วถ้าเราไปกดเบรกมือไฟฟ้าจะเกิดอะไรขึ้นครับ ผมต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับ ว่าผมสาธิตให้เพื่อนๆดูกับวิดีโอที่จะให้เพื่อนๆดูต่อไปนี้นะครับ ผมทำในสถานที่ปิดนะครับ ไม่อันตรายไม่มีรถนะครับ ไม่แนะนำให้เพื่อนๆไปทำเองบนท้องถนนนะครับผมอันตรายนะครับ ไปดูคลิปที่ผมทำไว้ให้เลยครับในส่วนของเบรกมือไฟฟ้านะครับ ถ้าเราขณะขับอยู่นะครับ แล้วเรากดเบรกมือมันจะเป็นยังไงนะครับอ้าวเรามาลองดูกันแต่แนะนำก่อนนะครับ ไม่ควรกดเล่นนะครับ อันนี้เป็นทดสอบในพื้นที่ปิดนะครับ ผมเดินหน้านะครับ แล้วลองดึงเบรกมือนะครับนะครับ ระบบเบรกมือนะครับ โชว์ขึ้นมาแล้วก็ปิดให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็ปลดล็อกอัตโนมัติไม่ยอมเบรกมือให้นะครับ เป็น safety นะครับอ่าแต่ผมไม่แนะนำให้ลองเล่นนะครับผมอ่า เป็นยังไงบ้างครับกับคลิปวิดีโอที่ผมทำให้เพื่อนๆดูนะครับ ต้องขอบอกก่อนนะครับ ห้ามไปทำเล่นเองบนท้องถนนนะครับ ไม่ได้นะครับ อันตรายนะครับ ระบบมีโอกาส error ได้ทุกขณะนะครับผม ฉะนั้นนะครับ Honda มีการ safety ไว้แล้วเบื้องต้นนะครับ ถ้าเผลอไปโดนนะครับ โดยไม่ตั้งใจไม่ต้องกังวลครับอ่าระบบเบรคมือมันจะไม่ทำงานนะครับ ขณะรถวิ่งนะครับอ่าถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยยังไงสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ด้านล่างคลิปในช่องคอมเมนต์ผมจะไปอ่านทุกคำถามและตอบทุกเม้นต์แน่นอนนะครับ กับสาระในรถยนต์ที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับ หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อย สุดท้ายไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหน ก็ต้องแพ้ลาครับพอลาไปก่อน สวัสดีครับ